ปู่นิมิตวางใดก่อจ้า
เห็นแต่ขากล้องตั้งชบลบอยู่เมื่อคืน
ตื่นเช้ามาแม่นอีหลีบ่ปู่
โอ้ยแล้วเออกูแล้วที่บางนึงเนี่ยใครๆกูเฝ้าหนีไปบางหัน
คือฝันเป็นจริงพ่อเนาะปู่เนาะ
เออ
สิแบกขากล้องแล้วแน่นำปู่
กูสิลงอยู่ในป่าอยู่ข้าพุ่นแหล้ว
เห็นสนอยู่นะปู่
แล้วกูก็ขึ้นมาบ่นั่นนี่แหละกูก็มาเหยียดแอวอยู่นี่แหละไปรีอันต้นอยู่ข้า แตงนั่นแตงนี่ไปเที่ยวทางไหนมานั่งคือบ่ใครเห็นหน้าเห็นตา
โอ้ย มันบ่ได้มาปู่
บ่
จ้า
มันบ่ได้บ่ได้บ่นบอกเราน้ำหมู่เนาะมึง
บอกดูอยู่เรา
บัวโพด
บวกได้บ่บัดบวกผิดโตติ
บ่ถือจักเที่ย
ว่าบักเก้าศูนย์สามนี่มันบ่ตรงประเด็นมึงเนาะ มันบ่ถูกใจมึงแหม
ซื้ออันเก้าหนึ่งก็ออกเก้าศูนย์อยู่เนี่ย
เอ้าตัวใหญ่ตัวน้อยอ่ามามาพอให้กินกาแฟนำแต่บ่กินกาแฟนำกูบ่ถึงเลข
คันว่าแม่นพ่อสอบ่ได้กินเด้อกาแฟ
โอ้ยบ่ได้กินแล้วผู้อื่นบ่ได้กินดิ
นั่งอยู่มื้อบ่ต้องกินดอกกินแต่บักตอนล่ะ
เออ
บักเฮงก็มาเด้
ฮะ
อย่าบักเฮงบ่
ก็เจ้ามาแล้วบ่ปู่
บ่กูก็บ่ได้เว้าเรื่องเลขอันบักเก้าศูนย์สามเขาฟังอยู่ล่ะกูมั่นใส่
เอ้าก็ยังว่าคนอื่นปู่บ่ให้ถือยังว่ามีกับหมู่นี่
มันบ่แปลกว่าแล้ว มันแปลกอยู่ดิกูก็จังไรอยู่เอาหำ
ครับโอ้สาธุสาธุปู่
เอาอันที่เอาไปขายบ่มีดอกซ้ำกินนี่บ่อึดดอกลูก
ครับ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 
แต่กินนี่พอได้ออกบัดบ่ให้มีอิหยังทั้งสิ้น
ตามไปคือเก่าดิปู่
บ้านนี้ว่างเนี่ยพุ่นละทงหน้าดงหญ้าพุ่นละไปแบนอยู่เนาะพุ่นละเนาะ
ก็สินำไปแล้วปู่ปู่ไปอยู่ไสก็ได้
กูจักบ่ดงหญ้า
ก็สิถามหาล่ะปู่
ถามก็บ่พอแล้วว่ากูบ่บอกว่ากูอยู่ไส
ปู่บอกแล้วเด้นี่
กูไปหาอยู่น้ำวัดน้ำว่าก็ได้ดิกูแล้วพอสูบ่กวน
พลิกป่าหาปู่ขาวผมยาวแล้วให้ได้คอนเทนต์ดีปู่
แม่งคอนเทนต์ม่วนบาดนี่ปู่
บอกอาจารย์กูอยู่ป่าใกล้ๆดอก เอากามาทูมาแล้วทูเมื่อแล้วกูค่อยออกมาเนี่ย
ตามหาจนเจออยู่พ่อปานนั้น
บาดนี้ตามหาจนเจอที่ปู่บาดออกมาพ้อกัน
มีเฮาเช็ดดิ
ครับ
โอ้เสด็จเจ้าสูหาทางเอาทุกทางเนาะ
ลัดปูไว้หมดสุดทางแล้ว
จากลาถ้าสูบ่เห็นกูมื้อนั่นล่ะกูก็มีสิเฮ็ดได้อยู่ลำเทื่อกูบ่เว้าดอกเด้อ
ครับ
ถ้ากูย่างเข้าต้นไม้สูบ่เห็นกูสิได้ห้องน้ำก้นกูดิเดียวนี่เด้แล้วย่างไปนำแบเฮานำก็บ่เห็นกูแล้วจักไปไสแล้วบุญแล้ว
กันออกมากล้องพันตั้งกึกเปิ่นว่าตามหาจนเจอปู่ขาวผมยาวพันไว้อีกแล้ว
ได้ได้ที่เด็ดบัด
ได้ที่เด็ดอีกปู่
ตายกูแม่น้อย ไปจุดธูปไปเจ็ดดอกของปู่เอ้ยเก้าดอกปู่ศรีให้นั่นไปไม่ใช่ศรีเออเรามาไหม
นั่น
ปู่มาครับ
มากินโศกแล้วพี่น้อง
ปู่มาเด้อครับปู่ศรีสุโธมา
ก็ถือว่ามันทะแมวทะแมว
ปู่ศรีมา
เก้าเก้า
เก้า
เลขงวดบางหนึ่งเนี่ยอ่าที่ว่าได้หกเก้าศูนย์อยู่หน้าตังหน่อยเพิ่นบอก
ค่ะ
โอ้จะหลังหน่อยติ
ปู่ฤาษีเพิ่นบอกไปย่างมาบอกกันคือ
ครับ
ก็เลยว่ามันขี่มาก็ยังบอกฟังเลยบ่บอกว่าเพิ่นบอกแค่มันถือเลขที่เฮ็ดต้นให้อยู่เลขบ่ถือบ่ต้องเอาดอกต้น <laughs> ถือแต่บักสินนั่นล่ะถือกิน
โอ้คือแม่นบ่เนาะปูเนาะเธอกิน
ปูแม่น
มาแล้วมาแล้วเป็นแล้วเด้อ
จำให้บักสินมันก่อนมันปึก
อ้าวท่านผู้ชมพิมพ์คำว่าสาธุสาธุเด้อครับ
ได้ตัวหนึ่งแล้วเด้อซ้ำมันแข็งให้แล้วนี่เอาชัดๆกันมันปึกโลกมนุษย์
แม่นปูมนุษย์นี่ปึกอีหลีบ่ปึกแต่พี่น้อง เอฟ ซี นะเพิ่นป้องปองนี่ปู
แม่นบอก
ครับ
เราเข้าใจว่าจะเพิ่นปองลางเทื่อเพิ่นก็ปึกเดี๋ยวเพิ่นเผลอ
เพิ่นเผลอบ่ปู
ว่ามันมีที่เผลออยู่ไหม
อืมไหลลิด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 ไหลเร็วขนาดไว้ปูโอ้งาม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 
จัดพร้อม
หยังคือมาเขียนงามเลย
เจ็ดงามคักปูไป
คือเลยเงื่อนนั่นบ่สองตัวหรอ
ได้สองตัวแล้วยังอีกตัวหนึ่งบัด
แล้วอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
เป็นหยังเนาะที่มาแทนนี่เนาะตัวหนึ่งนี่เลขหยังเนาะ
หมุนติวติวแล้วปูแล่นแล้วแล่นแล้วแล่นแล้วเอางามเด้อ
อ่าคือแล่นงามแท้บัด
แล่นเหลียวเหลียวเลยปู่บัด
อ่ากูเฮ็ดอิหยังมันก็แล่นงามแท้บัดเอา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 ไปไปไปใช้ก็ไปไปเป็นตัวใดก็เป็นโอ้ยแล่นงามโพดบักกินแล้วสิฮู้ว่าเป็นศูนย์
ศูนย์อีหลีอะปู่
ก็เป็นอีหลีคือมันว่านั่นล่ะ
ศูนย์อีหลีล่ะ บ่ลิงกิ่งเลย
เลขมีศูนย์อีกบ่เลขล่าง
เป็นศูนย์กับเจ็ดมันก็มีมา
นั่นงามเนาะ
ตัวนึงก็เทิงคนที่ลงมาอยู่
อ้าปาก
แม่นบ่
เห็นบ่น่ะเดี๋ยวนั่นอ้าปากแล้ว
โอ้อ้าปากใส่แล้วเว้ยอ้าปากใส่แล้วหวานพญานาค
มาแท้ศูนย์
อ้าปากแล้ว
โอ้เลขเลขจะก่อกล้องอีหลีเว้ยแม่น้อยเลขปู่เลขมักย่องว่าซั่น
อ้าวมันก็สิมาจังซั่นบัดเลขอิหยังก็สิเป็นจังซี่
เดี๋ยวมันสิค่อยไปดอกปู่บัดนี้
เดี๋ยวไปตั้ง
มันก็ไปของมันเองบ่
ครับนั่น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 
เอาเอาเอางอเองบัดเออก็ท่าเว้ยฮู้แล้วว่าตัวใด
อืม
ฮู้ตัวมันมาเองเนาะโอ้ยเทียนแห่งสัตว์กูบ่ได้หนังเหนียวปานนั้นเด้ลางเทื่อ
หอนมื
ยายกูได้ย่างไปเหยียบเอาเด้อไฟดับเบิดเด้
ลม
ล่ม
โอ้ล่มเอา
คันจับเทียนยามใดแม่นโลดแต่ว่าเลขเข้าดีดี
แม่น
คันเพิ่นนี่มาอ้าปากอยู่นี่สามตัวแตกเด้อ
เฮ็ดงามๆให้บักสินกันมันจะบ่เข้าใจสินมึงว่าเลขอิหยัง
บ่ทันรู้ปู่ถ้าฟังจากปากปู่กัน
เอ้ากูก็สิให้มึงเป็นเบิ่งรูปเป็นรูปเป็นร่างซะดอกมันปึกโพดมึง
เจ็ด
ผิด
ผิดบ่ปู่
ศูนย์สอง
อืม
จังซั่นแล้วคันเว้าไปแล้วปู่คันว่าผิดผิดผิด
นั่นเป็นแปดไทยบ่
แปดบ้านมาได้ไส
ศูนย์ ศูนย์หกบ่ปู่
หาปู่ล่ะเนาะ
ถ้าปู่เนี่ย
แม่น
เลขอิหยังมันสิเป็นจังซั่นเจ็ดก็บ่แม่นแปดก็บ่แม่นสิแม่นเลขหยังมึงว่า
ปู่เอาออกมาใส่ถาดไปก่อน
เอ้าไปเรื่อยแล้วล่ะ
เป็นสองคนแล้ว
ไปทางข้างแล้ว
เอ้าเพิ่นว่ามันแม่นได้อยู่นั่นบาดนี้เพิ่น
คุณเด้ตัวตัวน้อย
ศูนย์สี่
เอาเอาเอา
ๆโอ้เลขสี่ไทย
เลขสี่เลขสี่ครับศูนย์สี่
มึงเดหยังมาใส่กูให้ไว้ไม่สิ
แต่อยู่นี่ยังบ่ทันได้รู้จักอยู่ว่าตัวหยัง
ตัวหยังบ่ฮู้
พี่ละบัด
บ่ฮู้มึงก็เอา
ชัดเนาะ
คันมึงบ่เข้าใจมึงก็ตีเป็นเอาเอาเอาเป็นตัวเดียวกันก็ได้เด้คันมึงบ่เข้าใจ เลขตัวเดียวกันเด้แม่นอยู่บ่
เฮ็ดเป็นตัวเดียวก็ได้
แม่นตัวเดียวกันบ่
ตัวใดก็ได้
เอาถ้าปู่เขียนตัวนั้นตัวนี้ให้เดี๋ยวสิบ่ว่าเอาก็เป็นจังซั่นสิบ่ว่าบ่
ก็เอาตามนี้แล้วปูเนี่ยนี่นี่
เบิ่งดีๆดูเนี่ย มันเลขอีหยังกับเลขอีหยังมันคือกันบ่เลขเนี่ย
นี่เอาอันนี้ไงนี่ปู
มันคือเลขหนึ่งบ่ปู
อันนั้นก็ตาบ่
ใช้หนึ่ง
นี่นะอันกลาง
ไว้ก่อนไว้ก่อนใช้เลขหนึ่ง
อันกลาง
มึงเบิ่งตัวนี้กับตัวนี้ดู
คล้ายๆกัน
หก
คล้ายๆกันแต่บ่แม่น
หกมาแต่ไสเนี่ย
เก้าเก้าปู
ตัวนั้นเก้าตัวนี้กลางเป็น
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
เก้าเก้าหก
หกหนึ่งเก้าเก้าอาจารย์ที่ที่เพิ่นว่า
น่ะปูยิ้มแล้ว
ตัวเดียวกัน
นั่นเก้าเก้าบ่
กับตัวท้าย
เก้าเก้าหกก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอบปู
เดี๋ยวปู่เพิ่นสิพิจารณา
เอาไว้มุมหนึ่งซะก่อน
โอ้กำลังเพ่งอยู่
แล้วว่าก็ว่าลูกไปนอนดีแล้วบ่ไปแล้วเว้ยมันต้น
เราตัวใดใช่ล่ะนะ
สามงวดติดแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาตัวมันสิออกปู
เอาตัวมันจะออกบ่
ค่ะ
ค่ะ
นี่มันออกหลายตัวดิเอาบนบวกเหล้าเหรอบนบวกหยัง
โอ้อย่าบวกเหล้าเถอะปู่
เราบ่มีแต่
บวกล่าง ปูหลวกบวกล่าง
บ่มี ปูทั้งเรา
จะเราเป่าบ่
ครับ
โอ้ยแดดเถอะเนาะ
เก้าหนึ่งหกศูนย์แปดอืม
เอาของหวานไว้ในเตรียมไว้น้ำมูนี่ก็นะเดี๋ยว
เสียงของหวานแม่น้ำปู
เตรียมของหวานไว้กันค่อยสิวงน้ำกวนดอกเดี๋ยว มึงว่ากูมาอหยังกูยังบอกมึงอยู่เด้หลายบ่มีเงินซื้อเท่านี้เด้อกูวงให้มึงเงิน กูวงเล่นๆนี่มันออกแหมมีแห้งบ่ว่าวงเล่นๆมันออกมึงมีแห้งบ่เห็น
ครับ
มันบ่แม่นแล้วมันออกอีหลี
ปู่ขาวผมยาวนะครับ ตัวเน้นห้าเก้าแปดหกศูนย์เก้าหนึ่งหกห้าเก้าและศูนย์แปดนะครับ หกศูนย์แปดหกหนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าหกนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าเก้าศูนย์ครับผม